สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่นาจะพา
กำลังจะออกดอกเลยอ่ะ
พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมนะคะ
เนี่ยถ้าออกก็สวยมากเลย
ไร่นาสวนผสมนะคะ ในโครงการมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านพี่นาเท่าไหร่นักนะคะ พี่นาจะพาชมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน มูลนิธิชัยพัฒนานะคะ เป็นมูลนิธิจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำรินะคะ ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะคะ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและโครงการพัฒนาอื่นๆค่ะ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในด้านเศรษฐกิจและสังคมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ
อันนี้ในสวนของตัวเองใช่ไหมลูก
พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าทรงมีพระราชหฤทัยอันมุ่งมั่นนะคะ ที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรนะคะ เสมือนหนึ่งเป็นความทุกข์ของพระองค์เอง พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ของราษฎรให้เกิดความพออยู่พอกินพอเพียงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่นาก็พาชมนะคะ โครงการพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ดินนะคะ ของมูลนิธิชัยพัฒนาวัดศรีอุทุมพร ตำบลหนองกด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ พื้นที่ทำกินนะคะ ปลูกเกษตรพอเพียงโน่นนี่นั่นนะคะ ประมาณห้าไร่ค่ะ
โอ้ยอันนี้คือคะน้าเหรอคะ โอ้เดี๋ยวถ้าเกิดอ่อนๆหนูมาขอซื้อมั่ง
นี้เป็นที่อะไรนะคะ
มูลนิธิของประเทศ
มูลนิธิของพระเทพให้เรา
ชัยพัฒนา
อ๋อ ชัยพัฒนาให้เราอาศัย
กิน
ทำกินสร้างอาชีพอะเนาะ โอ้โห ทำซะสวยเลยค่ะ คือปลูกทุกอย่างเลย นี่
เขามีเขาเรียกแปดลาย
หืม อ๋อ คันนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะฮะ
บ้านแปดลาย
บ้านแปดลายนะ
ของมูลนิธิ
ของมูลนิธิชัยพัฒนา อ๋อ
มีแปดหลัง
อืม มีอยู่แปดหลัง จ้ะ แล้วก็ทำกันสวยมากเลย ปลูกองุ่นก็ได้ตรงเนี้ย ปลูกองุ่นก็สวยเลยเนาะ
ปีที่พระเทพเสด็จเนี่ยสวนองุ่น
อืม
ปีที่เขามาพศอะไร
เคย เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ โอ้โห ทำทุกอย่างเลย ชอบมากค่ะ คือ
มีไรนากันนะนาดำเนี่ย
มีนาด้วย ทำนาด้วยอะไรด้วย เราก็แค่อาศัยทำกินสร้างอาชีพนี่ก็แบบ
ใช่เขาเรียก
เป็นบุญเราแล้วเนาะ
เศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะ
ใช่ใช่ เป็นบุญของเราแล้วไม่ต้องไปอะไรมากมายเนาะ ชอบมากค่ะ
ทีก็คง
จะเพาะ ทุนเรามันน้อยเราก็ค่อยๆทำไป
แหมถ้าเลี้ยงแพะซะหน่อยนะ อยู่ใกล้ๆกระถินแบบเนี้ย โค ชาโค ชื่อชาโคเหรอลูกหืม นี่ฟัก อุ้ยตำลึงตำลึง
ไม่มีเวลาจะเก็บ
อุ้ยเขาออก
เละแถว
เขาเขาออกลูกเลยอ่ะ
ตำลึงนะ
เขาออกลูกเลยอะค่ะ
ออกลูกออกลูกแล้วเขาก็เก็บเอามาเชื่อม
อ๋อจะเอาจะเอาลูกไปเชื่อมใช่ไหม
ไม่ใช่มันขึ้นเองก็ปล่อยไว้ไง
อ๋อ
เลยลองลองเดี๋ยวถ้าลองเชื่อมเดี๋ยวเขาก็
ลองสิอร่อยลองลอง
เขาบอกว่าแช่แช่น้ำหืนก่อนแล้วก็ ก็จะลง มะพร้าวน้ำหอมต่อไปข้างหน้าเนาะ
อืมให้เราได้สร้างอาชีพเกษตรพอเพียงเนี่ยประมาณห้าไร่เนาะ
ใช่ ค่ะ
โอ้โหห้าไร่นี่ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ปลูกได้หลายอย่างทำนาด้วย แล้วก็ติดเชิงเขาโอ้โหสวยมากๆอะค่ะ ปลูกบ้านน้อยๆอยู่ ด้านหน้าก็ขายพืชผลของเราบ้างอะไรบ้างเนาะ
ใช่ ในสวนเราเนี่ยเนาะ
ในสวนของเราเนี่ยโอ้โห ความสุขเลยค่ะ ตรงนู้นก็คือทำนานะคะ
ทำนาค่ะ
เพิ่งจะดำไปนะ
จ้ะ
โอ้ดำเองด้วยประมาณสองไร่เนาะ คือทุกอย่างเลยทำได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น
มีโน่นหน่อมีโน่นหน่อไม้โน่นปลูกหน่อไม้เลาะอ่างเห็นไหม
พืชผลทางการเกษตร นั่นปลูกหน่อไม้ด้วยนะคะ
เนี่ยต้น
โอ้โหและที่ตรงนี้ก็กำลังจะปลูกข้าวโพด ดีเลยเดี๋ยวมาซื้อข้าวโพดกิน
รอรอให้เขาลูกสาวทำให้แล้วเดี๋ยว
อ๋อค่ะดีมากเลย โอ้โหอะไรจะสวยขนาดนี้แล้ว
คนชอบอ่ะ
สวยมากเลย สวยมากค่ะ อือหือ หนูชอบไอ้ใบด่างๆตะเกีย
ทำมันไว้
อืมเอาจริงๆถ้าเขาถามกระถางเท่าไหร่เอ่ย
แล้วเขาขายกันกระถางละเท่าไหร่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ยี่สิบสามสิบได้หมดอะนะ
ได้หมด
อยู่ที่ความพอใจ
ใช่ของเราอ่ะ
ที่นี่ปลอดภัยใช่ไหมลูก
ใช่ปลอดภัยอยู่กับเราปลอดภัย
ที่นี่ร่มรื่นปลอดภัยไม่มีอะไรกวนใช่ไหมลูก
ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร
อ๋ออู้อู้อู้ไปเลยไปเลย
เห็นไหมลูกก็เห็นละ
ออกลูกสองตัวเหรอ
นั่นน่ะลูกกัน
โอ้ย
ตัว
อ๋ออ๋อขอโทษลูกมีตัวเดียวอะ
ยังไข่ยังไม่ออกไง
อ๋อเอาขอโทษลูกขอโทษลูกหนีเลยเดี๋ยวก็มาเนาะ
มา
พร้อมเมื่อไหร่นะมาแบ่งเป็ดหนูได้เลยเนี่ย
ค่ะค่ะ
โอ้โหสระสวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะอันนี้มะม่วงอะไรคะ
นี่มะม่วงอะไรเขาเรียกมะม่วงเขียวเสวย
อ๋อที่บ้านก็ชอบปลูกเขียวเสวยค่ะ
กับ เขาเรียกมะม่วงอะไรนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะยาวไปนิดนึงเนาะสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวเกษตรพอเพียงนะคะ
อย่างเลยพันไม้เนาะ ใครอยากจะมา
พออยู่พอกินก็คงจะถูกอกถูกใจกันบ้างเนาะ
เที่ยวชมหรือมาแบ่งปันไปเลี้ยงไปอะไรมั่งมาเลยเนี่ยทุกคนเยอะมากค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่นาบ้านสวนฟาร์มนะคะ
เยอะจริงๆจ้า
แล้วพบกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
น้ำท่วมอีกนะ <laughs>